อย่ารอให้ใครมาเชื่อในตัวเรา สวัสดีครับ ผมเฮียเหลา จากช่องเฮียเหลา Life Stories and Songs วันนี้เฮียจะมาชวนคุยแบบตรงๆด้วยหัวใจ กับประโยคสั้นๆ แต่ลึกซึ้ง อย่ารอให้ใครมาเชื่อในตัวเรา เพราะบางทีกว่าคนอื่นจะเชื่อ เราอาจจะท้อจนเลิกเดินไปซะก่อน ในชีวิตของเฮีย เจอคนมากมายที่มองเฮียเหมือนคนเพ้อเจ้อ เขาบอกว่าจะไปทำ YouTube ทำไม จะไปเล่าเรื่องผีทำไม จะร้องเพลงลูกทุ่งใครฟัง แต่เฮียไม่ได้หยุด เพราะเฮียเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ แม้ไม่มีใครเชื่อในวันแรก แต่เฮียยังลงมือทำในทุกวัน เพราะความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากเสียงปรบมือคนอื่น แต่มันเริ่มจากเสียงหัวใจเราต่างหาก หลายคนฝันอยากมีชีวิตที่ดี แต่มัวรอให้พ่อแม่อนุมัติ เพื่อนเห็นด้วย คนรักสนับสนุน จนสุดท้าย ฝันก็กลายเป็นแค่ สิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำสักที ถ้าเฮียจะรอให้คนทั้งโลกเชื่อ เฮียคงยังไม่ได้อัดคลิปแรก ถ้าเฮียจะรอคำว่าดีแล้วทำเลย จากใคร เฮียคงไม่เจอแฟนๆที่รักในวันนี้ เพราะฉะนั้น อย่ารอให้ใครมาเชื่อในตัวเรา แต่ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเองก่อนทำให้ดีที่สุด แล้วโลกจะเห็นเองในวันที่ใช่ โลกนี้มันไม่รอใคร ความฝันก็เช่นกัน อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขวางฝัน และอย่าปล่อยให้คำไม่เชื่อของคนอื่น มาหยุดหัวใจที่อยากลุกขึ้นสู้ของเรา ถ้าคลิปนี้ให้แรงใจ หรือทำให้คุณฮึบขึ้นมาได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาคุยกับเฮียได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเฮียเหลา Life Stories and Songs ที่นี่เฮียจะอยู่เป็นเพื่อน เป็นแรงใจ และเป็นเสียงเล็กๆ ในวันที่คุณต้องการใครสักคน สู้ๆนะครับ จากใจเฮียเหลา